ร่ำให้รวยถือถือเด้องวดนี้เด้อ ครับผมสมบัติครับ
สาธุกันยกกันจักหน่อยนี่เด้อ
โอ้
กัญญาธรรมจันทร์ศรีครับผม
นางกัน แสดงว่าทองเงินผู้หญิงผู้ชาย
ผมผมผู้ชายครับ
นายทองเงิน
ครับผม
ยะโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาคหเนเคหวัตุมิเคเตภุมมาจยันตุเทวาชรธาลังตา มณีพลามณีเมขลามณีอินโทมณีพรหมามณีรัตถโนสุมุโตจะสุยิทังธรรมจาริสุปทักขินังกายกรรมังสวงองค์ใหญ่ อืม เนี่ยทีนี้มีอยู่ มีอยู่สององค์สามองค์นะ คนนี้รุ่นแรกเลยรุ่นปีสี่สามอ่ะ เหลือเหรียญให้
เดี๋ยวนะ
นั่งสวยๆพนมมือคนเก่ง
อืม
สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปูเชมิ สีสัมปันโน อิติปิโสแปดสองกันนะคะอย่าลุกนะคะไปนั่ง
สิบหกธันวาค่ะ
อืม
พอดีมาไหว้หลวงปู่เห็นเลขที่ดอกไม้อะค่ะ ก็เลยกลับไปกรุงเทพ
เลขอะไรครับพี่ครับ
สามห้าค่ะ
อืม
ก็เลยไปเหมาลอตเตอรี่ที่กรุงเทพนะคะสามห้ามาหมดเลย
กี่ใบครับ
สองใบค่ะ ทั้งหมดซื้อสิบกว่าใบค่ะ ที่พ่วงมาสองใบสิบสองล้านนะคะ
ครับ
ค่ะ
มาอธิษฐานกับหลวงปู่อธิษฐานว่าอย่างไรบ้างครับ
อธิษฐานขอรางวัลที่หนึ่งเลยค่ะ ขอหลวงปู่บอก ลำบาก โควิดเยอะ แล้วก็ขอหลวงปู่เลยว่าขอ ขอหกล้านสิบสองล้านสิบแปดล้านอะไรก็ได้ พอดี สามห้ามีอยู่สองใบอะค่ะ ที่พ่วงมาค่ะรางวัลที่หนึ่งอะค่ะ ได้สิบสองล้านนะคะ
ครับรู้สึกไงบ้างครับตอนนั้นครับ
ค่ะ ดีใจมากค่ะ แล้วก็พอดีก็ถามว่าหลวงปู่จริงหรือเปล่าใช่หรือเปล่าตกใจค่ะแรกๆนะตกใจค่ะ ตกใจว่าตัวเองถูกจริงหรือเปล่าที่เราไปขอหลวงปู่อะค่ะ เหมือนฝันไปนะคะ ดีใจมากๆค่ะ
เงินจำนวนนี้จะเอาไปทำอะไรยังไงบ้างแล้วนะครับ
พอดีเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาของลูกๆนะคะ แล้วก็เลี้ยงแม่นะคะ แม่ก็เหลือแม่อยู่คนเดียว แม่ก็อายุเยอะแล้วค่ะ
อืม
นั่นแหละค่ะ สองอย่างนะคะ ที่ยังแบบว่าเก็บไว้ให้ลูกค่ะ กับแม่ค่ะ สองอย่าง
ถวายหลวงปู่สวงยังไงบ้างครับ
ถวายที่กรุงเทพหนึ่งล้านนะคะ แล้วก็ที่วัด เอ่อ ที่เนี่ยค่ะ หนึ่งล้านค่ะ วัดไพพนาหนึ่งล้านค่ะ
ครับ อืมครับ
มาที่นี่ไม่ผิดหวังนะคะ มาไหว้บ่อยๆค่ะ หลวง หลวงปู่ท่านช่วยทุกอย่าง แล้วก็ ขอท่านบ่อยๆ แล้วก็แบบว่า ทำบุญให้บ่อยๆ เดี๋ยวหลวงปู่เขาก็ท่านก็ช่วยเองนะคะ ให้ทำบุญเยอะๆ ทำความดีนะคะ ทำเยอะๆไว้ก่อน เดี๋ยวผลบุญเราก็ตอบแทนเราเองนะคะ